We are Chiang Mai F C.
สวัสดีแฟนคลับชาวเชียงใหม่ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับรายการเชียงใหม่ เอฟ ซี ที วี เช่นเคยครับ วันนี้ท่านจะได้พบกับดาวรุ่งของสโมสร สาธิตป้อมเสมา ไฮไลท์สโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี พบกับสโมสร Air Force United บรรยากาศการถ่ายทำสปอตหยุดปาสิ่งของลงในสนาม และเก็บตกพยัคฆ์ล้านนา ช่วงนี้เราจะพูดคุยกับหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี สาธิตป้อมเสมา
สวัสดีครับ ผมชื่อแสบครับ สาธิตป้อมเสมาครับ บ้านอยู่กำแพง แล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งวิทยาลัยพละเพชรบูรณ์ครับ
เล่น football ในตำแหน่งอะไรครับ
เล่นกองกลางครับ
มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับผม
มีทั้งหมดสามคนครับ
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ไหนครับ
ศึกษาอยู่วิทยาลัยพละศึกษาเพชรบูรณ์ครับ
แล้วก็ชีวิตในการเล่น football เนี่ยครับ เล่นในระดับสูงสุดระดับไหนครับ
ก็ผมว่าผมเล่นดีหนึ่งสูงสุดแล้วตอนนี้
แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าเป็นเยาวชนทีมชาติด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวเองมาเลือกเล่นกีฬา football ครับ
ก็เกิดจากพ่อผมครับ ที่เป็นคนคอยผลักดันผมตั้งแต่ตอนเป็นเด็กครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เล่นใน football ระดับอาชีพเนี่ยเล่นที่ไหนครับ
เอ่อที่นครสวรรค์ครับเป็นที่แรกครับ
แล้วก็คิดว่าตัวเองมีสไตล์การเล่น football เป็นยังไงบ้างครับ
ก็แล้วแต่สถานการณ์ในสนามครับ แล้วก็อยู่ที่โค้ชด้วยครับว่าจะสั่งให้เราเล่นยังไง
จุดเด่นของการเล่น football ของคุณคืออะไรครับผม
ก็การเปิดบอลยาวครับ
แล้วก็สิ่งที่คุณคิดว่าต้องการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นในการเล่น football เนี่ยคืออะไรครับ
สมาธิในการแข่งในบางเกมครับที่ยังขาด
จากที่แฟนบอลคาดหวังให้ตัวเรามาเล่น football เนี่ยเพื่อให้พาทีมไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ยตัวเองคิดว่าภาระตรงนี้หนักเกินไปสำหรับตัวเองไหมครับ
ก็ถือว่าหนักครับสำหรับผมแต่ผมพยายามแยกแยะตอนแข่งกับเรื่องส่วนตัวว่าเราต้องมีสมาธิกับเกมให้มากที่สุดครับ
ตอนนี้ที่มาซ้อมกับเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยได้มีโอกาสได้เล่นคู่กับพี่หมอครับในบทบาทของกองกลางครับรู้สึกไงบ้างครับที่ได้เล่นกับพี่หมอครับ
ก็พี่หมอกเขาจะเป็นคนคอยชี้แนะครับคอยแนะนำผมว่าผมควรจะจังหวะนี้ควรเล่นยังไงแล้วก็ควรทำยังไงเป็นคนคอยชี้แนะแนะนำผม
ก่อนที่จะย้ายจากทีมเดิมมาอยู่เชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับได้รู้จักเชียงใหม่ เอฟ ซี มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็รู้จักเมื่อตอนเจอกันที่แข่งตอนดิวิชั่นสองปีที่แล้วเนี่ย
ประทับใจอะไรในเชียงใหม่ไหมครับถึงได้ย้ายมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
ก็เชียงใหม่มีความเป็นมืออาชีพครับแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะทำยังไงในปีนี้แล้วก็ปีต่อไป
ณตอนนี้เนี่ยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งจริงๆของเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเชียงใหม่ เอฟ ซี
ในขณะนี้เนี่ยทุกคนก็จับตามองน้องแสบนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่มีอายุน้อยมีเป้าหมายส่วนตัวยังไงบ้างครับในการที่คนอื่นมองว่าเป็นดาวรุ่งครับ
อืมผมขอเต็มที่ในสนามดีกว่าครับผม ไม่ใช่คนพูดแบบแล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งแต่ผมอยากจะแสดงออกมากกว่า
แล้วก็จากการที่ได้มาอยู่ในเชียงใหม่ณตอนนี้ครับการเสริมทัพของเชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยคุณคิดว่า ผลที่ออกมาในฤดูกาลนี้ครับจะเป็นยังไงครับ
อืม น่าจะไปได้ดีครับเพราะนักเตะแต่ละคนที่โค้ชปอนเรียกมาเสริมตัวก็ มีแต่คนที่มีฝีมือครับแล้วก็มีความทุ่มเทที่จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยกัน
แล้วก็การปรับตัวเข้ากับเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมในเชียงใหม่ เอฟ ซี อาหารการกินอากาศปรับตัวได้หรือยังครับ
ตอนนี้ปรับตัวแล้วครับเพราะผมมาอยู่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ เริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าอากาศที่นี่เป็นยังไงแล้วก็ ตอนซ้อม แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็เข้ากันได้ครับตอนนี้
เป็นนัก football เนี่ยมีทีมที่ชอบไหมครับทีมในดวงใจไหมครับ
เรอัลมาดริดครับ
ชอบเรอัลมาดริดมีเหตุผลอะไรที่ชอบเรอัลมาดริด
อ๋อก็ เป็นทีมที่ผมเชียร์มาตั้งแต่เด็ก
แล้วมีนักเตะในดวงใจไหมครับ
เดวิดเบคแฮมครับ
ทำไมครับ
ผมมอง ผมมองเขามาตั้งแต่ตอนผมยังเริ่มเตะบอลเลย
สไตล์การเล่น
สไตล์การเล่น
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากถึง แฟนคลับเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
ก็ ขอให้ตามเชียร์เชียงใหม่ เอฟ ซี ทุกแมตช์แล้วก็ตามเชียร์ผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีม ก็ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ดาวรุ่งของสโมสรที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญในอนาคต สาธิตป้อมเสมา
บอลไทยจะก้าวไปสู่มืออาชีพนั้น
ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถของนักเตะหรือศักยภาพของทีม
แต่กองเชียร์ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างมาตรฐาน football อาชีพของไทย
หยุดเถอะนะคะ
หยุดปาขวดและสิ่งของลงในสนาม
Stop to throw the bottle and anything on the field.
缶、ペットボトル、ゴミをピッチに投げ捨てないでください。
รักษาประเพณีอันดีงามอันนี้นะครับของพวกเราชาวเชียงใหม่ ไว้นะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับ
มีเรื่องให้พูดคุยกันมากมายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันของสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสร Air Force United ช่วงนี้เรามีไฮไลท์การแข่งขันในนัดดังกล่าวมาฝากครับ
ต้องขอ ประทานโทษแทน แฟนบอลด้วยนะครับ วันนี้เมื่อกี้ตามหาแล้วไม่เจอนะเลเน่ไปไหนก็ไม่รู้นะครับตั้งแต่โดนใบแดงนะครับก็เลย
เรเน่ไปอินเดียแล้วครับ
มา แถลงข่าวแทนนะครับวันนี้ครับ ก็ ไม่ต้องถามครับตอบเลย ในรูปแบบเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ในรูปแบบเกมก็พอใจ พอสมควร แต่ผลการแข่งขันยังไม่พอใจนะฮะรวมทั้งถึง ทางทางสโมสรด้วยนะฮะวันนี้เราตั้งใจมากที่เราจะเก็บสามแต้มให้ได้นะฮะแต่เราเราทำได้แค่แต้มเดียว โดยที่เรามีช่วงระยะระยะเวลาที่ เราเล่นมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยอยู่ตั้งนานนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่เสียหายมากที่นักเตะไม่สามารถคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ได้ทำให้ต้องมาโดนไล่ออกได้เหลือสิบ สิบเท่ากันนะฮะตรงนี้คงจะเป็นจุดเปลี่ยนนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ตอนหลังมาก็ บอกตรงว่าเปิดแรกเลยนะฮะได้ก็ได้เสียก็เสียผมไม่ต้องการหนึ่งแต้มเหมือนกัน แต่ก็ถือว่า ผู้เล่นทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะผู้รักษาประตูนะทั้ง Air Force ทั้ง เชียงใหม่ เอฟ ซี ทำได้ดีมากครับ
การโดนไล่ออกของเรเน่มีผลกับรูปเกมไหมครับหลังจากนั้น
เอ่อ ตอนนี้ผมคิดว่ายังยังไม่ยังไม่ได้คุยกันในเรื่องนี้นะฮะแต่เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่แทนเขานะฮะเราต้องทำหน้าที่แทนเขาให้ดีที่สุดครับ
เป็นการเตรียมแผนเองหรือว่าเรเน่สั่งการไว้ก่อนแล้ว
ไม่มีเตรียมครับถ้าเตรียมเรเน่คงไม่อยู่แล้ว
ในเรื่องของเรเน่ครับ เหมือนกับว่าจะมีผู้ปัญหาผู้ตัดสินมาโดยตลอดตั้งแต่อยู่กับเมืองทองครับทำไมมีการทางพ่อเลี้ยงอีทมีการคุยไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้
เราก็คุยกันนะฮะถ้าถ้าถ้าผู้สื่อข่าวเห็นผมก็พยายามห้ามนะทุกคนก็พยายามห้ามแต่ทีนี้ผมว่ามันเป็นที่ที่อารมณ์ส่วนตัวของเขานะฮะซึ่งซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมได้ในเหตุการณ์เมื่อกี้จริงๆเนี่ย ไม่ไม่ไม่สมควรที่เขาจะเข้าไปยุ่งและเขาจะโดนเลยทั้งทั้งที่ Air Force เขาโดนใบแดงอยู่แล้วนะฮะ
เรามองไปถึงข้ามไปแบบชัยนาทไหมครับว่าตอนนั้นเราจะต้องไปทำยังไงบ้างแล้วเราต้องเก็บเก็บแต้มจากชัยนาทเข้ามาไหมครับเพราะว่าเรายังไม่เคยชนะชัยนาทมาก่อนครับ
คือในแมตช์เกมต่อไปนะฮะก็เราต้องมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อยเพราะเป็นแมตช์กลางสัปดาห์นะฮะก็ ผมคิดว่าจะต้องประชุมทีมถ้าอย่างช้าที่สุดก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะในในเรื่องของการไปเยือนชัยนาทนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยพรุ่งนี้เราเราถึงจะมาดูไอ้แรงกิ้งในตารางอีกทีว่าเราห่างจาก ทีมอันดับที่นำเราอยู่เนี่ยประมาณเท่าไหร่ถ้า มันจำเป็นจริงๆก็คงต้องแลกนะครับสามแต้มกับสี่แต้ม หนึ่งแต้มคงจะไม่พอที่จะไล่คนอื่นก็ทันนะครับ
นัดหน้ามีใครแบน
ครับแต่ว่าอยู่ที่จังหวะในการทำประตูของของหน้าทั้งคู่นะครับแล้วก็มีมีหลายจังหวะที่ ผู้รักษาประตูเราสามารถที่เซฟ ลูกได้ได้ได้หลายครั้งนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันที่เราจะขึ้นไปทำเกมเนี่ยในเกมรุกเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหากับ ทางผู้เล่นเขาอาจจะยังควบคุมอารมณ์ได้ไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากเขาคงอาจจะกลัวในเรื่องของฟาวล์อาจจะกลัวในเรื่องของ การตัดสินของของกรรมการนะครับก็ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งแต่เด็กๆทุกคนก็ขอยอมรับว่าทำได้ดีนะครับก็ตามเป้าที่เราแล้วก็เชียงใหม่ก็เป็นทีมที่ เล่น ยากอยู่แล้วนะครับเป็นทีมที่ใครจะมาชนะนี่ก็ก็ก็ยากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมวันนี้จบมาด้วยผลเสมอก็ถือว่าเป็นเป็นตามเป้า
ตีบ๊วยสี่เม็ด สั่งสี่ทำไมให้ตั้งหก ผมเป็นทีบอร์ดแบนค่ะ
น่ารักมากทรีบอร์ดแบนหกเมกห้าร้อยเก้าสิบบาท ได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ ใครไม่ได้ไม่ใช่ลูกค้าทรีบอร์ดแบนนะจ๊ะ โทร หนึ่งห้าสามศูนย์
บอลไทยจะก้าวไปสู่มืออาชีพนั้น
ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถของนักเตะหรือศักยภาพของทีม แต่กองเชียร์ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างมาตรฐาน football อาชีพของไทย
หยุดเถอะนะคะ
หยุดปาขวดและสิ่งของลงในสนาม
Stop to throw the bottle and anything on the field.
缶、ペットボトル、ゴミをピッチに投げ捨てないでください。
รักษาประเพณีอันดีงามอันนี้นะครับของพวกเราชาวเชียงใหม่ ไว้นะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนนะครับ
ช่วงนี้เราพาท่านมาชมบรรยากาศการถ่ายทำสปอตรณรงค์หยุดปาขวดและสิ่งของลงในสนามในช่วงวาไรตี้ครับ
สามสี่
บอลไทยจะก้าวไปสู่มืออาชีพนั้น
ทำไม นี่แบ่งว่า
ครับ เล่นนี่ครับสบายครับ
แล้วสิ่งของมี stop bottle and anything
Can อะไรเงี้ยของเบียร์เนี่ย
Can bottle
In the
ทุกอย่าง everything อ่ะ no
no ว่า
no no อะไรวะ
Firework ได้ไหมพี่จะได้ยาวๆปุ๊บอ่ะ firework no firework
เออ firework ไม่ต้องอ๋อนี่แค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 ่ขวด same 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 ใช่
เหมือนกันข้ามฝั่งเหมือนกัน
ไอ้แม่กับแม่แม่ไม่รู้ฟังอ่ะ
นิดหน่อยนิดเดียว
นิดหน่อยนิดหน่อย โอเค
เข้าใจ
ได้ญี่ปุ่น
ใช่ you speak in
อะไรเงี้ยนะ สี่วินาที
อ่า โอเค สามสี่
หยุดเถอะนะคะ
เอาเอาสบายเลยเลยซีเรียส
Stop to throw the bottle and anything on the field.
อ๋อไม่สุดนะครับครับผม
มันหมดหรือเปล่า
นี่มาเป็นสื่อนี้
ในการสร้างมาตรฐาน football อาชีพของไทย
ครับ
ตัดต่อเองนะ
ครับผม
ช่วงนี้พบกับช่วงเก็บตกพยัคฆ์ล้านนาครับ
บอลก็สนุกดีครับวันนี้เราเราเคลียร์กันดีมากเลยทั้งระยองไอ้ทั้งเชียงเชียงใหม่ครับจันทบุรีเอฟซีก็โอเคครับ เรา
เป็นไงครับ
ก็ก็ก็มีที่นี่หน่อยนะครับแต่ก็เชียร์สนุกแล้วก็บอลเราไม่เราไม่คิดถึง เราคิดถึงแฟนบอลของเรา
นัดหน้าวันที่สองเมษายน
ครับ เฮ้ยผมนี่เสาร์หน้าเราต้องเป็นเจ้าบ้านเจอบางกอกเอฟซีครับ
พี่
ครับ
ดังยิ่งกว่านักฟุตบอลอีกครับ
แต่ก็สปิริตครับเราเราสปิริตของเราครับ
ครับเรเน่เป็นไงครับเกมนี้
ก็ต้อง
มีความรู้สึกไงบ้างครับกับการมาชมเชียงใหม่ เอฟ ซี ในครั้งนี้ครับ
สนุกมากค่ะเป็นครั้งแรกที่ได้มาค่ะก็อยากมาอีกค่ะ
ติดตามตลอดหรือเปล่าครับการดู
ก็ก็ติดตามตลอดแต่ไม่มีเวลามา
ในทีมเชียงใหม่ เอฟ ซี เชียร์ใครเป็นพิเศษเลยครับ
เชียร์พี่ที่เป็นประตูค่ะพี่พรรษาค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบชอบค่ะ
นี่เป็นการมาดูบอลครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งที่สองค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับการมาดูบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี ครับ
ก็สนุกดีค่ะวันนี้พี่เขาทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจเล่นมากค่ะ
ในนัดต่อๆไปจะมาให้กำลังใจนักบอลเชียงใหม่ เอฟ ซี เรื่อยๆไหมครับ
มากค่ะ
มาครั้งนี้ครั้งครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ค่ะติดตามมาตั้งแต่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะแล้วก็ประทับใจในกองเชียร์
มีนักเตะในดวงใจไหมครับ
โอ้โหนักเตะในดวงใจขอชอบทุกคนดีกว่าค่ะเดี๋ยวรักรักไม่เท่ากันเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ในช่วงที่นักเตะและสโมสรต้องการกำลังใจขอเชิญแฟนบอลชาวเชียงใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านร่วมให้กำลังใจกับสโมสรในวันเสาร์ที่ สิบ เมษายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีสโมสรเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วติดตามรายการเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ